ประเด็นที่เป็นดราม่ากรณีมูลนิธิกันจอมพลังคุณผู้ชมครับเปิดรับบริจาคเงินช่วยเหลือจากกองทัพเนี่ยนะฮะจนถูกกองทัพนั้นตั้งคำถามถึงงบประมาณของกองทัพว่าเฮ้ยมันมีการจัดการบริหารที่โปร่งใสหรือไม่อย่างไรมีการไปขอที่อื่นให้บริจาคหรือเปล่าวันนี้กรรมาธิการทหารของสภาผู้แทนราษฎรเรียกทั้งสองฝ่ายมาชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วเขาก็ไลฟ์กันด้วย ให้คนได้ดูกันนะฮะอันนี้คือกรรมาธิการในส่วนของพรรคประชาชนนะเวลามีการประชุมปั๊บเขาไลฟ์ตลอดนะฮะกรรมาธิการทหารสภาผู้แทนราษฎรเรียกกองทัพแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงคุณกันจอมพลังวันนี้ไม่ได้มาเองนะฮะทางท่านวินไทยก็ไม่ได้มาเองเป็นการประชุมแบบออนไลน์มานะฮะไม่รู้ว่าใช้แอปไหนโปรแกรมไหนก็ว่ากันนะแต่ว่าส่งภาพส่งเสียงมาแบบนี้นะฮะ ก็บอกว่าการบริหารทรัพยากรของกองทัพในเหตุความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากมูลนิธิของกันจอมพลังนั้นน่ะลงไปช่วยรับบริจาคสิ่งของจนถูกตั้งคำถามงบประมาณของกองทัพไม่มีหรอทำไมถึงต้องไปขอจากประชาชนคนธรรมดาแบบนั้นนะฮะแต่พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกแล้วก็กันจอมพลังครับขอเข้าร่วมประชุมทาง video conference แทนกรรมาธิการเชิญสสไอซ์รัชนกศรีนอกพรรคประชาชนเข้าร่วมซักถามด้วยนะฮะระหว่างการชี้แจงเนี่ยประธานกรรมาธิการนั้นก็ได้สอบถามกรณีหนังสือขอความอนุเคราะห์จากกองทัพไฮไลท์มาอยู่ตรงนี้ครับ มันมีหน่วยงานใดบ้างนะและมีใครบ้างแล้วขอสิ่งใดนะครับปรากฏคุณกันจอมพลังเอาหนังสือขึ้นมาโชว์หงายหลังตึงหมดเลย <laughs> คือตอนแรกกองทัพบอกไม่เคยขอใครนะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ ใครอยากจะบริจาคใครใครบริจาคก็บริจาคกันไม่เคยขอกองทัพบอกแบบนี้อ้าวคุณกันจอมพลังเขามีหนังสืออ่ะเขาก็เลยเอาหนังสือขึ้นมาโชว์ฮะแล้วอ่านเนื้อหาบอกว่าหน่วยงานหนึ่งนะมีความต้องการจัดซื้อแผ่นเกราะกันกระสุนระดับสี่จำนวนสองร้อยห้าสิบแผ่นจากบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะฮะทำหนังสือมาขอความอนุเคราะห์เงินจากมูลนิธิกันจอมพลังก็คือมูลนิธิของตัวเองนะฮะ มูลนิธินั้นโอนเงินตรงไปยังบริษัทเพื่อให้บริษัทนั้นส่งมอบของให้กับหน่วยงานโดยตรงโดยไม่ได้ผ่านมูลนิธิทั้งนี้ตนก็ไปร่วมถ่ายภาพตอนส่งมอบบางครั้งด้วยว่ามีชื่ออยู่อะเนี่ย อ่านี่ ชื่อผมขอขออนุญาตอ่านเลยแล้วกันนะเพราะว่าหนังสือที่คุณกันจอมพลังเขาเอาขึ้นมาก็คือเสนาธิการหน่วยพร้อมรบเฉพาะกิจในสงครามรูปแบบใหม่ของกองทัพบกอ่ะอันนี้ผมขออ่านนะฮะ ก็ไม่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 ได้เป็นการผิดใดๆนะครับอันนี้อันนี้ก็ขออภัยล่วงหน้านะฮะแต่ว่าหนังสือมันมาแบบนี้ก็อ่านให้คุณผู้ชมฟังเลยเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมบางคนโทรทัศน์ที่บ้านอาจจะจอเล็กอะไรแบบนี้หรือว่ายังไงผมก็เอออ่านเลยก็แล้วกันนะเพราะเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ย เออมันชัดเจนน่ะก็คืออ่านให้ฟังนะ ไม่ได้บอกว่าผิดหรือว่าอะไรแต่อย่างใดซึ่งวันนี้ทางท่านพลตรีวินไทยสุวารีก็รับปากในกรรมาธิการบอกว่าเดี๋ยวจะไปไปดูว่าเออหน่วยงานนี้เนี่ยเขาขอไปจริงหรือเปล่าแล้วทำไมถึงขั้นโอ้โห ต้องทำหนังสือกิจลักษณะขนาดนั้นเลยนะฮะคุณกันจอมพลังนั้นปฏิเสธที่จะเปิดเผยชื่อหน่วยงานแต่ว่าโชว์หนังสือแบบนั้นก็คือก็คือเต็มๆแล้วนะฮะ แล้วก็ผู้เซ็นหนังสือก็ไม่เปิดเผยนามผมขออนุญาตอ่านเมื่อสักครู่นี้นะครับเนื่องจากเกรงว่าจะกระทบต่อผู้ขอความอนุเคราะห์เพียงแต่ว่าที่ผ่านมานั้นมีทั้งหน่วยงานทหารแล้วก็ตำรวจที่ทำเรื่องขออนุเคราะห์มาแบบนี้แล้วบางครั้งการขอความอนุเคราะห์นะทำทางออนไลน์ไม่ได้มีหนังสืออย่างเป็นทางการก็มีอีกเยอะแยะนะฮะทำให้คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรกรรมาธิการนั้นแสดงความคิดเห็นว่าเรื่องนี้นั้นควรตั้งคำถามกับกองทัพว่าไปขอรับบริจาคยุทธภัณฑ์จากเอกชนนั้นได้อย่างไรส่วนคุณรัชนกศรีนอกก็กล่าวเสริมบอกว่าอยากให้คุณกันจอมพลังนั้นส่งหนังสือขอความอนุเคราะห์เนี่ยมาให้กรรมาธิการทุกฉบับเพื่อที่คุณกันจอมพลังจะได้ใช้เป็นหลักฐานในการปกป้องตนเองลองฟังดูฮะ
ทหารเนี่ยมีอยู่แล้วครับนะแล้วก็มีในส่วนของตำรวจด้วยนะครับก็จะมีในส่วนของไลน์ครับนะจะมีไลน์ทักมา ในการขอนะครับความอนุเคราะห์ต่างๆนะครับอย่างโน้ตบุ๊กเนี่ยมาหลายปีแล้วอันเนี้ย หลักๆก็คือเอาไว้ใช้ในการคำนวณนะครับในการกดกระสุนใหญ่ผมผมเข้าใจนะว่าเขาอาจจะมีมีเงินนะกองทัพเขามีเงินอยู่แล้วแต่ในเรื่องของความรวดเร็วอ่ะผมไม่มั่นใจว่าได้ขนาดไหนแต่พอเขาขอมาอย่างเงี้ยขอมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันช่วยเขาได้นะทำให้ทุกคนปลอดภัย เออได้มูลนิธิก็ปฏิบัติภารกิจในหน้างานของมูลนิธิผมหาอะไรได้มีคนช่วยหาได้ก็ก็เราก็เร่งดำเนินการให้
ส่วนจะซื้อถูกซื้อแพงตรงนั้นก็เป็นหน้าที่ของมูลนิธินะครับกับกับของทางบริษัทนะตรงนั้นก็ไอ้เรื่องความโปร่งใสเรื่องอะไรของมูลนิธิก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งแต่กรณีเนี้ยมันต้องมา โฟกัสที่กองทัพครับว่า มันควรหรือไม่ ที่จะไปขอรับบริจาคยุทธภัณฑ์เนี่ย ที่เป็นเกรดในการทำสงครามเนี่ย กับมูลนิธิต่างๆเนาะ
ถ้าของพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วในงบประมาณเนี่ยตั้งเอาไว้ซื้ออยู่แล้ว แต่กลับกลายเป็นว่ากองทัพนะคะเอ่อโยกเงินอีกท่อหนึ่งในการมาซื้อของเหล่านี้ อันนี้ดิฉันว่ามันมันมันจะมีปัญหาละนะคะ
เออมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งกับการไลฟ์นะอืมหลักฐานออกมาแบบนี้เต็มๆมานะฮะแล้วสื่อมวลชนก็เอามาใช้ได้นะครับจากนั้นกรรมาธิการนั้นได้สอบถามโฆษกกองทัพบกบอกว่าขอรับบริจาคอะไรไปบ้างท่านพลตรีวินไทยสุวารีนั้นชี้แจงบอกว่าของที่ได้รับการสนับสนุนนั้นมีสองลักษณะด้วยกันหนึ่งก็คือเพื่อต้องการช่วยเหลือกำลังพลอันนี้ข้อที่หนึ่ง สองก็คือต้องการที่จะช่วยเหลือชีวิตความเป็นอยู่ของคนแนวหน้าการบริจาคนั้นจะไม่ขอเป็นเงินนะเพราะว่ามันมีความยุ่งยากทางกฎหมายแต่ถ้ายืนยันว่าจะให้เงินเพื่อที่จะส่งต่อไปให้กับทหารที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ยทางกองทัพก็สามารถที่จะเป็นสะพานในการเชื่อมต่อไปได้ ในส่วนของยุทธภัณฑ์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆทางเทคนิคเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสื้อกันกระสุนก็ไม่ทราบว่ามีการบริจาคเข้ามาด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องทางเทคนิคแล้วราคานั้นมันสูงนะฮะแต่กองทัพก็ไม่ได้ห้ามบริจาคซะทีเดียวมองว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่ของบริจาคแต่มันคือกำลังใจจากประชาชนกองทัพก็ตอบมาแบบนี้ของที่บริจาคมานั้นได้นำไปใช้จริงแต่บางส่วนนั้นอาจจะเกินความจำเป็นไปบ้างแต่ยืนยันว่ากองทัพนั้นไม่ได้ขาดแคลน แต่ว่าหน่วยปฏิบัติในพื้นที่นั้นอาจรับไว้ในกรณีที่ประชาชนหรือว่ามูลนิธินั้นต้องการที่จะแสดงน้ำใจเองก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรนะฮะหากพบกรณีรับเงินบริจาคหรือว่าฉ้อโกงสามารถที่จะแจ้งความดำเนินคดีได้ในทันทีลองฟังท่านโฆษกกองทัพบกครับ
ส่วนของกองทัพบกเนี่ย ไม่มีนะครับเพราะผมสังเกตดูคุณกันไม่เคยที่จะมามา มาทางทบเลยนึกออกไหมฮะส่วนใหญ่น่าจะใช้ช่องทางอยู่ในพื้นที่แต่ไม่ไม่ได้ปัดความรับผิดชอบนะครับเพียงแต่ว่า มันเลยทำให้ระบบของการร้องขอทั้งหมดเนี่ยมันเลยอาจจะตกหล่นไปก็คือในส่วนระดับกองทัพเนี่ยอาจจะไม่ทราบเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้าตรงนี้เนี่ยยังมีความรู้สึกว่าต้องการความกระจ่างนะผมก็ขออนุญาตต้องอาจจะต้องไปขอคุยกับทุกหน่วยเลยแล้วก็ดูว่ามีเรื่องของการขออนุเคราะห์อะไรบ้างนะครับ
คราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของท่านโฆษกกองทัพบกแล้วล่ะฮะต้องไล่แล้วนะคราวนี้ไล่เช็คเลยนะฮะว่ามีหน่วยไหนของกองทัพบกตอนนั้นที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนั้นนะตรงชายแดนเนี่ย หน่วยไหนที่ขอความร่วมมือไปกันแน่ตรงตามเอกสารที่คุณกันโชว์หรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องของกองทัพบกที่ต้องชี้แจงแล้วนะฮะคราวนี้หลังการประชุมเสร็จสิ้นคุณชยพลสะท้อนดีรองประธานคณะกรรมาธิการทหารนั้นให้สัมภาษณ์บอกว่าหลายคำถามก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประชุมอีกได้นะฮะประชุมอีกได้ด้านคุณไอซ์นะครับที่ยืนอยู่ข้างๆบอกว่าคุณกันจอมพลังโชว์เอกสารการขอความอนุเคราะห์เพียงบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือเท่านั้นไม่ได้ยื่นให้กรรมาธิการตรวจสอบแล้วก็อ้างว่าไม่สะดวกส่งให้ด้วยเพราะว่าเกรงจะกระทบผู้ร้องขอก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าอาจจะมีการปกปิดข้อมูลบางส่วนหรือไม่เอาละคราวนี้สงสัยก็ไปใหญ่แล้วนะฮะว่าใครทำอะไรกันแน่คุณกันมีหนังสือนี้แน่หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะฮะคุณกันจอมพลังมักอ้างว่ารับบริจาคเพราะว่ากองทัพขาดแคลนแต่ว่าเมื่อถามทางกองทัพกลับยืนยันว่าไม่ได้ขาดแคลน ถ้ายังไงเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็เลยให้ข้อมูลขัดแย้งกันเองนะในขณะที่โฆษกกองทัพนั้นไม่สามารถตอบได้ว่ามีหน่วยงานใดส่งหนังสือขอความอนุเคราะห์ไปยังมูลนิธิจริงหรือไม่ เธอก็ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีส่วนต่างของงบประมาณที่หายไปเพราะว่ากองทัพนั้นมีงบจัดซื้อยุทธภัณฑ์อยู่แล้วแล้วก็มาขอรับบริจาคจากมูลนิธิอีกก็ต้องตรวจสอบว่าเอองบดังกล่าวนั้นเอาไปใช้ส่วนไหนล่ะถ้าสมมติว่ามีงบอยู่แล้วแล้วขอรับบริจาคมาไอ้งบที่มีอยู่แล้วก็ ก็รอดสิก็เหลือสิแล้วมันตกหล่นไปไหนอยู่ที่ไหนคืนกองทัพเปล่าอย่างนี้นะฮะมูลนิธิที่เปิดรับบริจาคโดยอ้างชื่อกองทัพควรจะเปิดเผยหลักฐานต่อสาธารณะเพื่อให้ประชาชนนั้นมั่นใจว่าไม่ได้มีการแอบอ้างเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวแล้วก็ตั้งคำถามว่าขณะนี้มูลนิธิของกันจอมพลังและกองทัพนั้นอาจจะมีการปกปิดข้อมูลต่อกรรมาธิการหรือไม่ พร้อมเสนอให้มีการปฏิรูปกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของกองทัพบอกไปเรื่องใหญ่เลยคราวนี้คราวนี้ขยายไปหมดเลยนะกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของกองทัพนี่หมายถึงซื้อทุกอย่างนะทุกอย่างมันไม่ใช่แค่เกราะกันกระสุนหรือว่าอะไรนะคือทุกสิ่งอย่างไม้จิ้มฟันยันเรือรบยันเครื่องบินเรือดำน้ำหมดเลยนะเปิดเผยให้หมดนะฮะเพื่อให้ทันต่อสถานการณ์แล้วก็ปกป้องชีวิตทหารที่แนวหน้าแล้วก็ย้ำว่าหากยังปล่อยให้เกิดลักษณะแบบนี้ต่อไปนั้นกองทัพอาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการแอบอ้างรับบริจาคเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวก็เป็นได้ลองฟังสสไอซ์รัชนกครับ
เราจะตรวจสอบก็ก็ยังตรวจสอบไม่ได้เลยเพราะว่าข้อมูลไม่เพียงพอแล้วก็สุดท้ายแล้วหน้างานขาดอะไรบ้างเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าความจริงมันคืออะไรอะไรที่คุณตอบแล้วมันกลายเป็นรอยต่อที่คนธรรมดาไม่สามารถที่ฟังรอบเดียวแล้วเข้าใจได้อะอันนี้มันมีส่วนต่างมันมีส่วนต่างที่อาจจะเป็นภาษีของเราหรืออาจจะเป็นส่วนต่างที่อยู่ในเงินบริจาคที่มันไม่ชัดเจน
อืมเธอก็ยังระบุอีกด้วยนะครับว่าเข้าใจแล้วนะเข้าใจแล้วว่าทำไมทหารผู้น้อยนั้นถึงมองว่าคุณกันจอมพลังนั้นเนี่ยคือเหมือนเป็นฮีโร่นะเพราะว่าพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะพูดถึงปัญหาขาดแคลนว่าเขาขาดแคลนอะไรได้บ้างต่อผู้บังคับบัญชาได้นายทหารระดับสูงก็ไม่กล้าที่จะรายงานข้อเท็จจริงทำให้ต้องไปขอความช่วยเหลือจากภาคเอกชนอันนี้คือสิ่งที่ทางกรรมาธิการได้พูดไว้วันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับกรรมาธิการทหารนะกรรมาธิการทหารจริงๆมีการประชุมกันหลายกรรมาธิการล่ะวันนี้ตามกันต่ออีกสักหนึ่งเรื่องเรื่องนี้ก็ต้องตามกันต่อไปนะครับว่าสรุปแล้วจะเป็นยังไงผมว่าถ้าจะให้ชัดเจนอย่างใดอย่างหนึ่งคุณกันจอมพลังก็ต้องส่งเอกสารหลักฐานต่างๆนั่นนะมาให้กรรมาธิการดูหน่อยอย่างน้อยสำเนาก็ยังดีนะฮะ ว่ากันไปก็แล้วกันเพราะว่ายังไม่มีใครส่งเอกสารมากรรมาธิการเขาเลยสงสัยทั้งคู่เลย สงสัยทั้งกองทัพด้วยสงสัยคุณกันจอมพลังด้วยนะนะฮะ อ่าว่ากันต่อไปก็แล้วกันเคลียร์กันไปนะฮะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News